เพราะว่าในเอ็มด้วยเกมรถรับ รถคันแรกด่านป่าเลเวล1น่าจะ1นะมันไม่ได้เขียนเอาไว้ 3,500 บวกผมจำไม่ได้ผมเคยเล่นคำท้านี้ยังแต่จำได้ว่า ทำแล้ว ได้แต่ตอนในไลฟ์ ผมก็บอกอยู่นะว่าให้แบบอย่าไปขอในนั้นนะให้มาขอนี้ แล้วก็มาขอซ้ำที่นี่ ผมก็เลยรู้สึกไม่ค่อย enjoy สักเท่าไหร่ เพราะมันเป็นแบบด่านเดิมเหมือนเดิมแล้วผมต้องมาทำพยายามเหมือนเดิม แต่มันก็จะง่ายขึ้นเยอะเพราะผมเคยผ่านแล้ว คนขอชื่อณ รง ศักดิ์โนนาลาย โลนาลายอันผิดของไปรับชื่อน่าจะเป็นชื่อพ่อแม่นะน่าจะเป็น account พ่อแม่นะ เพราะชื่อแบบมันยากมากเลย ผมกำลังจะโดนบล็อกจาก YouTube เพราะว่าอายุต่ำกว่า13 bro what the hell ผมไม่น่าคือมันจะมีไอตอนที่ผมเกมรอบนึงก็คือไลฟ์แล้วมีคนถามอายุอะ อายุแล้วผมบอก12แล้วพอวันถัดมาไลฟ์ปุ๊บบินเลย สภาพ แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดคอมเมนต์นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้ยินอันนี้แล้วจะด่าเขาก็ว่าเขาไม่ได้นะเพราะที่จริงอะ ผมก็ไม่ได้ทำตามกฎแต่มันไม่มีกฎให้ผมอ่านเลยนะผมก็เลยไอ้นี่ ไม่งั้นผมก็ทำตามไปแล้วใครๆมันก็ไม่อยากให้ช่องตัวเองมันบินถูกไหม มันก็เลยอาจจะบินซึ่งตอนนี้ต้องแบบ YouTube บอกว่าถ้าเกิดจะให้ช่องผมมันอยู่ วิธีสุดท้ายสองวิธีสุดท้ายคือให้ตัวกับ อีกวิธีหนึ่งก็คือพ่อแม่ ก็คือใช้อีเมลพ่อแม่หรืออะไรประมาณ ไม่น่าใช่ เป็นแบบการควบคุมโดยพ่อแม่อะไรนะให้ลงคลิปอะ น่าจะอะไรประมาณนั้น อ๋อในไลฟ์น่าจะแค่1,500มั้งจำได้อะ แล้วตอนนี้ผมก็ขึ้นไม่ได้ แล้วหลังจากนั้นผมก็โดนแบนจาก Roblox bro แต่วันนี้จะปลดล็อกละอีกไม่กี่นาทีชั่วโมง มันบอกข้อหากลั่นแกล้งคนอื่นโดยที่ผมเล่นวันๆเล่นแต่เกมโถส้วม คือเป็นเกม Skibidi ซึ่งการที่จะกลั่นแกล้งคนอื่นต้อง ผมก็ไม่รู้มันกลั่นแกล้งยังไงก่อน Skibidi เหมือนไม่มีอะไรกลั่นแกล้งเลยนะ แต่ว่าเกิดเขาบอกข้อหาของผมก็คือด่าคนอื่นอะแสดงแบบมันก็แบบไม่ค่อยแปลก เพราะว่าผมเล่นเกมนั้นไงมันมีคนขอตัวเยอะ แล้วมันจะขึ้นเขานี้ยังไง เขาบอกเลเวล1ผมจำไม่ได้ว่าคนเขาขอเลเวลเท่าไหร่ เขาบอกเครื่องยนต์เลเวล1มันขึ้นเขาไม่ได้อะตอนในไลฟ์อะ ตอนในไลฟ์ผมยังจำได้อยู่เลยที่ผมทำได้เพราะเขาบอกว่าให้ปรับให้หมดอะปรับให้หมดยกเว้นไอ้เครื่องยนต์อันนี้ ซึ่งผมก็มันน่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเกิดผมแบบติดตรงนั้นแบบ10 นาทีแล้วยังติดตรงนั้นอะ แสดงว่าอันนี้มันเป็นไปไม่ได้นะ ผมลืมดูเวลาเดี๋ยวผมจะ สักประมาณ8 นาที โว้ว มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยซ้ำเอาจริงๆนะ การที่จะขึ้นเขานั้นคุณต้องการบูทล้อแบบเยอะมากๆเลย แล้วผมก็จะโชว์พวกคุณว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยซ้ำที่คุณจะผ่านแบบนี้ หรือใครอยากเอาไปลองแล้วก็บอกไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะว่ามันเป็นไม่ได้ มันอึดอัดในการเล่นมากเวลาผมตกจากเขาโดยที่แบบผมเป็นคนอัพลงเองอะ แล้วมันก็แบบผมชอบหงุดหงิดเรื่องที่มันแบบ เขาขอแต่มันเป็นไปไม่ได้อะไร แต่ก็ช่างเถอะจะพยายามดู แต่ภูเขา1,000ผมต้องลงมาจากตรงนั้นแล้วเราต้องบูทพอดีมันถึงจะลอยขึ้นไม่ได้อะมันเป็นวิธีเดียวอะ เพราะเมื่อกี้ขึ้นมันเป็น1หมดเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเครื่องยนต์มันคือทั้งหมดหรือเปล่าไม่ได้บอกนะ แต่ก็ไป let's go ผมจะตายเพราะมันช้าเกินไปนี่แหละ หัวโขกตายเพราะมันช้าเกินไปนะจริงๆ ถ้าเกิดไม่มีบูทล้อพวกนี้ช่วยก็ยังติดอยู่ที่1ล้อไม่ใช่ละ เนี่ยพอผมพลาดกระโดดปุ๊บมันจะช้าไปเลยนะครับ โอเคได้อยู่ ลอยไปเลย ผมได้มาเจออาทิตย์ Play อีกครั้งหนึ่ง อุ้ย โอเค โอ้ my god เกือบ คันนั้นไปอย่างสบายผมรู้สึกทรมานมากตอนนี้ ตอนขอในไลฟ์มันก็เป็นไปได้นะเล่นไปเล่นมา เพราะในไลฟ์มันปรับแบบไม่ใช่หนึ่ง โว้ ไม่รอด ลงไปก่อน เติมน้ำมันได้ไหม จะได้อยู่น้ำมัน แต่ภูเขานี้เกิดผมขึ้นไม่ได้นี่อันนั้นไม่รอดแน่ๆ หน่วยก็ ดีดมาก Yes sir sir ถึงว่ารอดแต่น้ำมันก็หมดอยู่ดีครับมันยังไงมันก็หมด เพราะมันช้ามากตอนนี้ มันอืดไปหมด โอเคตอนแรกจะไม่เด้งนะแต่มันน่าจะไม่รอด โอ้ยเกือบตาย ใกล้ถึง 1,100 แล้วครับจุดที่มันเป็นไปไม่ได้ โอเคนี้ก็แทบจะขึ้นไม่ไหวแล้ว ผมพลาดแล้ว ผมต้องตายผมน่าจะต้องตายตรงนี้แล้ว มันขึ้นไม่ได้แล้ว 1,500 โอ้ 1,100 ผมตายที่ 1,100 แบบหลายรอบมากเลยตอนนี้ มันแค่เป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำที่ผมจะขึ้นเขานั่นได้ เอาจริงๆนะก่อนที่จะขอก็ลองเล่นดูก่อนก็ได้นะ ผมก็เคยบอกนะเอาอันที่มันเป็นไปได้อันนี้มันเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำผมยังขึ้นเขาไอ้ตรง 1,100 ไม่ได้เลย คือผมเล่นแค่ 5-6 ครั้งเองนะคือแบบจะ10 นาทีอะคลิปอะ เพราะรถมันช้ามาก เดี๋ยวรอบนี้ไวอยู่ โอ้ย เกือบตาย รอบนี้รอบสุดท้ายละ ตายคือจบคลิป ได้อีกอย่างนึงมันก็เป็นไปไม่ได้ดิ เอาจริงๆอย่างน้อยเล่นสักหน่อยก็ได้นะ มันเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำอะ เอ้ย ขึ้นได้แล้ว โอ้โห กว่าจะขึ้นได้ เนี่ยมันต้องพูดแบบนั้นจริงๆอะถึงจะขึ้นได้อะ เพราะมันแบบหนึ่งทุกอย่างไง แม้แต่คนขออาจจะเล่น อาจจะยังเล่นไม่ได้นะ โอเค และทีนี้เหมือนนะผมจะตายตรงนี้สินะ100 เมตร ก็เพื่อนๆวันนี้ไปกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องอาทิตย์ Play ด้วยนะครับ โอเคบายแนะนำนะครับ ใครอยากท้าทายแบบนี้ หรืออาจจะทำอะไรไม่ได้ทำนอกจากตายอยู่นั้น ก็ลองเล่นดู